รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม ทิพยประกันภัย สยามพารากอน สยาม Discovery The Exploratorium ชานิ Ultimate Foundation Powder
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today กับกรณ์นะคะ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ ช่วงเวลาพักผ่อนแบบนี้นะคะ เรามีสินค้าต่างๆเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ มีทั้งงานศิลปาชีพ มีทั้งสินค้าของผู้ส่งออกไทยที่เก๋ๆสวยๆ รวมทั้งสินค้า ไอ ที ใครที่ชอบแกดเจ็ตต่างๆเนี่ยนะคะ วันนี้ห้ามพลาดใน Talk Today เลยค่ะ
Talk of the Town.
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช ประชุมแลกเปลี่ยนเชิงเทคนิคเรื่องการผลิตน้ำจืดจากทะเล ร่วมกับนานาชาติ หก ประเทศ มุ่งเน้นแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำใน อี อี ซี อย่างยั่งยืน พร้อมให้ความสำคัญกับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และการชดเชยที่ดินอย่างเหมาะสม ปัจจุบันคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละแปดสิบเก้า คาดว่าแล้วเสร็จกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
หนึ่งใน สามสิบแปด โครงการอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของการผลิตน้ำ จืดจากน้ำทะเล ซึ่งตอนนี้เองนะครับทางที่ปรึกษาโดยจุฬาลงกรณ์มหาลัยเนี่ยก็กำลัง หาข้อสรุปนะครับว่ารูปแบบที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยคืออะไร มันไออาจจะไม่ดีที่สุด ของจากโลกนะครับ แต่ว่าแน่นอนที่สุดเราก็จะใช้ที่เหมาะสมที่สุดกับประเทศไทย นะครับแล้วก็ดูเรื่องของราคาดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดูเรื่องของ เอ่อการ compatible กับสิ่งที่เราต้องเอาน้ำเหล่านี้ไปใช้เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำที่แตกต่างกัน นะครับซึ่งผลกระทบอันนี้เราก็พยายามนำไปสู่การ จัดสรรน้ำร่วมกันระหว่างภาคเกษตรกับภาคอุตสาหกรรม พื้นที่นำร่องหลักๆก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ในนิคมมาบตาพุด นะครับแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่มีความต้องการน้ำที่สูงก็คือที่พัทยานะครับซึ่งตรงนี้เองข้อสรุปเนี่ยนะครับเราจะสรุปภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ผลการศึกษาเนี่ยนำไปสู่ การเสนอแนวทางการจัดหา และแนวทางการพัฒนา desalination ให้กับทางรัฐบาลต่อไปนะครับ เราก็จะร่วมมือกับกับทุกหน่วยงานในการขับเคลื่อนตรงนี้ครับ
การศึกษาไม่เพียงมุ่งเน้นในแง่ของเทคโนโลยีและการลงทุนที่คุ้มค่าเท่านั้น แต่สทนช.ยังให้ความสำคัญในการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งในการศึกษาได้มีการคัดเลือกระบบบำบัดขั้นต้น และระบบการจัดการเกลือเข้มข้นและน้ำทิ้งที่เหมาะสม อีกทั้งยังวิเคราะห์ผลกระทบในการระบายน้ำทิ้งจากระบบผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล ตั้งแต่กระบวนการสูบน้ำ กระบวนการผลิตน้ำจืด ไปจนถึงการกำจัดเกลือเข้มข้นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ใครที่ชอบสินค้า gadget ใหม่ๆ ทางด้าน ไอ ที เนี่ยนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าสยาม Discovery นะคะ เขาเปิดตัว C Store นะคะ C ก็มาจาก C ฉัตรปวี เจ้าหญิงวงการ ไอ ที ของไทยนี่แหละค่ะ มีการนำเข้าสินค้า ไอ ที ที่จะมีที่นี่ที่เดียวไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โหก่อนดูมาแล้ว มีหลายอย่างที่น่าสนใจและอยากจับจองเป็นเจ้าของมากเลยค่ะ
บริษัทสยามพิวัตรจำกัดเจ้าของและผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามและสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพ ตอกย้ำกลยุทธ์ Collaboration and Co-creation ร่วมกับผู้นำธุรกิจ สร้างปรากฏการณ์ให้วงการค้าปลีกอีกครั้ง ล่าสุดตอบสนองวิถีการใช้ชีวิตใหม่อย่างมีสไตล์ โดยการจับมือกับซีฉัตรปวีเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีผู้นำความคิดในด้านเทคโนโลยีของไทย เปิดตัว C Store ร้าน ไอ ที Gadget Lifestyle แนวใหม่แห่งแรกของประเทศไทย ร่วมสร้าง community สำหรับผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีเพื่อใช้ชีวิตแบบมีสไตล์ นำโลกออนไลน์สู่ประสบการณ์แปลกใหม่ ที่ชั้น สอง สยาม Discovery
การทำงานร่วมกันเนี่ยแบบ co-creation กับทางคุณซีแล้วก็ทางคุณปรเมศนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ผู้นำแห่งวงการไอทีนะคะ จึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อนำเสนอประสบการณ์ Unbox นะคะสำหรับสินค้า gadget ล้ำๆใหม่ๆนะคะ ให้คุณได้มาสัมผัสทดลองนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์การใช้งานนะคะ ร่วมกันที่ Digital Lab นะคะ ชั้น สอง สยาม Discovery ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สยาม Discovery ตั้งใจให้ C Store และพื้นที่ Digital Lab โฉมใหม่ล่าสุดนี้ เป็น playground ให้กลุ่มผู้ที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์สุดล้ำได้มีความสุขไปกับเทคโนโลยีทันสมัย และ ไอ ที gadget ใหม่ๆ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เป็นคอนเซปต์ของใหญ่ใหม่ไวในทุกๆประเทศมี gadget ตัวไหนที่เปิดตัวมาแล้วมีความน่าสนใจเนี่ยก็จะมีการนำเข้ามาเพื่อมาโชว์ตัวก่อนที่ร้าน C Store นะคะ เราก็หวังว่ามันจะเป็นเหมือนกับร้าน gadget แนวใหม่เนอะที่เป็น community จะเห็นได้อย่างคอนเซปต์แบบเหมือน chef's table อยู่ตรงกลางร้านเลย ซึ่งเราก็อยากจะมีแบบว่ากลุ่มรีวิวเวอร์เข้ามานั่งแกะกล่องกันลองของกัน ยังไงก็อยากให้แวะมานะ มาเจิมร้านกันสักหน่อยนะคะที่ C Store นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เป็นยังไงคะ เต็มที่กันไปแล้วสำหรับสาย gadget สาย ไอ ที นะคะ สายช็อปอื่นๆ อย่าเพิ่งน้อยใจ Talk Today เราพาไปดูแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ชอบงานของมูลนิธิศิลปาชีพ งานศิลปาชีพประทีปไทยค่ะ ครั้งนี้จะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ครั้งแรกแบบ Virtual Event เขาบอกว่าเป็นเหมือนการช็อปเสมือนจริง เป็นยังไงไปดูค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เดินหน้าจัดงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบไฮบริดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ช็อปเสมือนจริงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ร้านค้าผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปช้อปปิ้ง ดอท คอม และ onsite ซึ่งเป็นการช็อปในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ สาม แห่งอีก สองร้อย ร้านค้า โดยทุกท่านสามารถเข้าชมและช็อปผลิตภัณฑ์หัตถศิลป์อันทรงคุณค่า จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและผลิตภัณฑ์โอท็อปทั้ง ห้า ประเภท และโอท็อปชวนชิมรวมกว่า สองพัน ร้านค้า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนถึง เก้า ตุลาคมนี้รวม สิบ วัน ซึ่งหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลง กรมการพัฒนาชุมชนมีแผนดำเนินงานเพื่อเยียวยาผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับผลกระทบ เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการมีโอกาสด้านการตลาด และยังเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีศักยภาพ และพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ ให้สามารถแข่งขันได้ผ่านตลาดออนไลน์ ซึ่งเป็นช่องทางที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันและหลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการผ่อนคลายในส่วนของตลาดออฟไลน์ กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญกับการจัดงานด้วย เพื่อให้ผู้ซื้อได้มีโอกาสพบปะและสนับสนุนผู้ประกอบการโอท็อปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในงานรูปแบบ onsite เป็นการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ สามถึงห้า ดาว และโอท็อปชวนชิมรวมจำนวน สองร้อย ร้านค้า กระจายอยู่ในพื้นที่ของห้างสรรพสินค้ารอบกรุงเทพมหานครรวม สาม แห่งได้แก่โซนแบงกิ้งชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเมกะบางนา เมืองสุขสยามชั้น จี ไอคอนสยาม และลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ โดยการจัดงานทั้ง สาม แห่งจะดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันความเสี่ยง จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่วนการจัดงานรูปแบบออนไลน์ สามารถช้อปปิ้งผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปช้อปปิ้ง ดอท คอม โดยผู้เข้าชมสามารถเข้าร่วมงานได้อย่างต่อเนื่องทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีอะไรดีๆรอคุณผู้ชมอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ถามว่าตอนนี้จำเป็นไหมพักครู่เดียวค่ะ
ชานิ Ultimate Foundation Powder ทิพยประกันภัย Talk to you.
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้มีหลายคนถามคำถามนี้กันเข้ามาเยอะ ว่าเราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ตกแล้วก็เป็นช่วงของไข้หวัดใหญ่ระบาดด้วย เราจะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไหม นี่แหละค่ะก่อนไปหาคำตอบมาให้ ไปฟังคำแนะนำจากการเสวนานี้ของคุณหมอกันนะคะ
มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่จัดเสวนาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในยุคโควิด สิบเก้า โดยแพทย์ย้ำวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีความสำคัญโดยเฉพาะในยุคของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมเปิดเผยผลการศึกษาพบว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะช่วยลดอัตราการนอนในแผนกผู้ป่วยหนักได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดอัตราของผู้ป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเข้าไปในร่างกายเนี่ยไปกระตุ้นเตือนให้ระบบ การต่อสู้ของร่างกายเนี่ยมันมันมัน มันตื่นขึ้นมามันมันเพื่อเพื่อจะมาต่อสู้โดยที่มันไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้ว่ารู้ว่าอันนี้คือศัตรูตัวจริงหรือศัตรูข้างเคียง นะครับอันนี้เป็นเป็นผลทางอ้อมของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่แน่นอนมันก็ต่อสู้กับโรคไข้หวัดใหญ่โดยตรงของมันอยู่แล้วนะครับทุกปีเนี่ยเราก็รู้จักกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเผื่อเราจะต่อสู้กับทั้งสองโรค ก็คือต้องฉีดวัคซีนทั้งสองโรคครับ
แพทย์ยังแนะนำให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ
เรื่องการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้พอๆกับวัคซีนนะคะ ดังนั้นการที่ให้ประชาชนเข้าถึงชุดตรวจ เอ ที เค ได้ง่ายและมากที่สุดนี่แหละค่ะสำคัญที่สุด ตอนนี้เรามีความร่วมมือจากทางผู้บริหารร้านยากรุงเทพ และทางผู้ผลิตชุดตรวจ เอ ที เค จากประเทศเกาหลีนะคะ ได้เข้ามาแถลงความร่วมมือกันในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทย จำกัดผู้นำเข้าชุดตรวจ Antigen Test Kit Standard Q โควิด สิบเก้า H Home Test แบรนด์ชั้นนำจากเกาหลีใต้จากบริษัทผู้ผลิต เอส ดี Biosensor โดยผลิตภัณฑ์ได้คุณภาพมาตรฐานรับรองโดย ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีความร่วมมือกันในการปรับโครงสร้างราคาให้กับประเทศไทยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อให้ประชาชนไทยซื้อชุดตรวจได้ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ
เราอยากเชิญชวนทุกท่านอยู่แล้วนะครับว่าหากสนใจที่จะนำชุดตรวจของ Standard Q ไปจำหน่ายเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะทางเราหรือว่าทาง เอ็ม พี Group เองนะครับส่วนของที่เป็นส่วน ร้านค้าทั่วไปเนี่ยอาจจะต้องรอทางรัฐเขาประกาศอนุญาตก่อนนิดหนึ่งนะครับหากได้รับอนุญาตเนี่ยแน่นอนว่าสามารถติดต่อเราแล้วก็นำไปจำหน่ายได้เราก็จะมี ราคาโครงสร้างราคาพิเศษให้นะครับในการไปช่วยเหลือประชาชน
การเลือกใช้ชุดตรวจเนี่ยอย่ามองแค่ราคาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือในการตัดสินชีวิตของเราด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย Standard Q เนี่ยนะคะก็ต้องขอบคุณพันธมิตรแหละเนาะที่มองเห็นเป้าหมายเดียวกันนะคะ ว่าการเลือกซื้อชุดทดสอบคือการเลือกซื้อคุณภาพแห่งชีวิตของเรา ต้องขอบคุณและจริงๆก็เชื่อว่าร้านยากรุงเทพตอนนี้ยังเปิดกว้างนะคะกับพันธมิตรนะคะที่จะเข้ามาแล้วก็จริงๆมีหลากหลายมากนะคะที่ที่ที่อยากจะร่วมมือกับเราซึ่งก็คงจะได้เห็นความร่วมมือกันต่อไปในอนาคตนะคะ
ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่บริษัท เอ็ม พี Group จำกัด ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม พี กรุ๊ป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่บริษัทกรุงเทพดรักโซจำกัด โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
คุณผู้ชมคะงานนี้ก็น่าสนใจนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีงานแถลงข่าว The Marché by Style Bangkok ค่ะ ซึ่งทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้นนะคะ เขาได้รวบรวมเอาผู้ส่งออกไทยนะคะ ในส่วนของไลฟ์สไตล์แฟชั่น หรือว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยนะคะ มาร่วมแสดงสินค้ากันที่ Central World ค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดงาน The Marché by Style Bangkok งานแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นมิติใหม่แบบ New Normal เพื่อสนับสนุนผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าไลฟ์สไตล์ไทย ตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและการส่งออกเชิงรุก พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศในช่วงโควิด โดยจัดงานระหว่างวันที่ หกถึงสิบ ตุลาคมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ด้วยหลักของงานจุดประสงค์นะครับก็เพื่อส่งเสริมนะครับให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มสินค้าแฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับให้เกิดรายได้ขึ้นนะครับทั้งการขายในประเทศนะครับแล้วก็การขายต่างประเทศนะครับโดยในงานนี้นะครับเราก็จัดเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือส่วนที่เราเรียกว่า Online Business Matching นะครับเราจัดไปแล้วในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับสิงหาคมนะครับก็ได้รับการตอบรับนะครับจากผู้นำเข้าทั่วโลกก็อยากจะเชิญชวนนะครับประชาชนทุกท่านนะครับมาร่วมงานนะครับ The Marché Style by Bangkok นะครับก็เป็นงานที่ผู้ประกอบการนะครับของประเทศไทยนะครับที่มีศักยภาพมีฝีมือมีดีไซน์นะครับกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รายนะครับจะมานำเสนอสินค้านะครับให้ประชาชนทุกท่านนะครับได้เลือกช็อปนะครับเลือกดูนะครับเพื่อกลับนะครับเอาไปใช้ไปแต่งบ้านนะครับแล้วก็ตามชื่องานนะครับก็คือเพื่อสร้างความสุขให้ทุกคนนะครับ
งาน The Marché by Style Bangkok มีการจัดแสดงสินค้าจากแบรนด์สินค้าคุณภาพส่งออกชั้นนำ ผู้ผลิตตัวจริงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย ครอบคลุมสินค้าแฟชั่น เคหะสิ่งทอ เครื่องหนัง ของขวัญ ของชำร่วย ของตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ในครัวเรือน เฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์สปา สินค้ามีดีไซน์ ตลอดจนสินค้าของเล่น และในช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่ ใครที่กำลังมองหาของขวัญพรีเมียม ของขวัญปีใหม่ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกชมในงานได้ค่ะ
คุณผู้ชมนี่แค่น้ำจิ้มนะคะ แค่งานแถลงข่าวก็น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว ช่วงหน้าก่อนจะพาไปคุยและเจาะลึกสินค้าที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่าง สักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยไอคอนสยาม
Talk Together.
มีงานหนึ่งที่วันนี้อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก็คืองานที่ชื่อว่า The Marché by Style Bangkok นะคะ ที่จัดขึ้นโดยนำผู้ส่งออกไทยที่มีศักยภาพนำสินค้าของไทยสวยๆ มาจัดแสดงให้ชมกันนะคะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณชพล โรจนเสนนะคะ นักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์มาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่ามาถูกที่ถูกเวลานะคะช่วงเวลานี้หลายคนไปเดินห้างสรรพสินค้าได้แล้ว
ครับผม
ไปเลือกชมสินค้าต่างๆได้แล้ว
ครับ
งาน The Marché by Style Bangkok ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นมาวัตถุประสงค์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชื่อนะครับก็ได้ยินกันแล้วว่า The Marché by Style Bangkok
ค่ะ
มีคำว่า Style Bangkok อยู่เอ่อก็คือเป็นการจัดงานเอ่อกิจกรรมที่เป็นทดแทนเอ่องาน Style Bangkok ซึ่งเป็น International Lifestyle and Fashion Trade Show ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราจัดขึ้นทุกปีโดยปกติแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เนื่องจากเอ่อสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราจัดงานไม่ได้นะครับเอ่อในโอกาสนี้เราก็เลยได้จัดกิจกรรมงานแสดงสินค้า The Marché by Style Bangkok ขึ้นนะครับเพื่อเอ่อที่จะให้เป็นเวทีให้ผู้ส่งออกสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของเราที่มีศักยภาพมากเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อนำเสนอสินค้าต่อผู้ซื้อผู้นำเข้าแล้วก็เอ่อประชาชนทั่วไปครับ
ค่ะ อืมแล้วก็ก่อนหน้านี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมใช่ไหมคะที่มีการเจรจากันแล้ว
ครับ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เราก็มีกิจกรรมออนไลน์ Business Matching นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มี buyer จากต่างประเทศทั่วโลกนะครับเอ่อเข้าเจรจาการค้านะครับถึง สิบเจ็ด ประเทศ สี่สิบเอ็ด รายนะครับ
ค่ะ
โดยสำนักงานเราในต่างประเทศเนี่ย ห้าสิบแปด แห่งทั่วโลกนะครับเอ่อได้ช่วยจับคู่เจรจาการค้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการจับคู่เจรจากันถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คู่ด้วยกันครับ
ค่ะผู้ส่งออกก็ใจชื้นเลยได้จับคู่เจรจาธุรกิจการค้ากันเรียบร้อยทีนี้พอหลังจากการจับคู่เจรจาธุรกิจการค้าทางออนไลน์ก็มาถึงเวลาที่ประชาชนคนไทยนั้นจะได้เลือกชมสินค้ากันแล้วนะคะทั้งนี้ก็อยู่ภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขด้วยเราได้จัดเตรียมอะไรไว้ในงานบ้างคะ
ครับ ใช่แล้ว แน่นอนครับเอ่อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
เอ่อทั้งเอ่อเจ้าหน้าที่ผู้จัดงานเองนะครับ ผู้ขายเองเนี่ยแต่ละบูธเนี่ยเราก็มีการตรวจ เชื้อโควิดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่ติดจากคนขายหรือผู้ที่จะเจรจาการค้าในบูธต่างๆ
อ๋อ
ในขณะเดียวกันก็มีมาตรการ Social Distancing นะครับมั่นใจได้ว่าจะปลอดภัยจากโควิดครับ
ดังนั้นหลาย ๆ คนต้องบอกแล้วค่ะคุณชัพพล
ครับ
มองในจอทีวีขนาดนี้เห็นมีสินค้าต่างๆ มากมายรายล้อมรอบตัวเราอยากจะทราบแล้วว่าในงาน
ครับ
The Marché by Style Bangkok นี้เราแบ่งเป็นโซนอะไรบ้างและมีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ เรามีสินค้าทั้งหมด เจ็ด โซน
ค่ะ
นะครับ สินค้าทั้งหมดก็จะมีสินค้า Fashion and Leather นะครับ Gift and Premium นะครับ Houseware Furniture Home Decor Wellness แล้วก็ Design Hall
ค่ะ
Design Hall นี่จะรวมทุกสินค้าที่มีดีไซน์
อ๋อ
พิเศษนะครับ สำหรับข้างหน้านี้ก็คือสินค้าในโซน Gift and Premium นะครับ เป็นสินค้าของเล่น
ค่ะ โอ้น่ารักจัง
จากผู้ส่งออกเรานะครับเนี่ยอันนี้เป็นดีไซน์ของเรือโนอาห์นะครับ
อ๋อ เหรอคะ
ก็จะเป็น
มีสัตว์ต่างๆ
ใช่มีสัตว์ต่างๆเป็นคู่นะครับและนี้ก็จะเป็นบ้านกระต่ายนะครับเป็น Family กระต่ายนะครับ
ค่ะ บ้านน้องกระต่าย
อันนี้จากบริษัท
ค่ะ
Apple Star
จากของเล่นแล้วเราไปที่โซนไหนกันต่อดีคะ
ลองมาดู Design Hall แล้วกันครับ ขางๆคุณกรณ์นะครับ
ได้ค่ะ อ้าข้างกรเลยนะคะ
อันนั้นจากบริษัท Corner สี่สิบสาม นะครับ
ค่ะ
คุณคุณกรณ์ทราบไหมครับว่าสีสีนั้นเป็นวัสดุอะไร
สีสีหมายถึงตรงนี้
ใช
หนึ่ง ส่อง สาม
ครับ
สามสีจัด
ครับ
สวยงามมากเป็นวัสดุอะไรเหรอคะ
ครับ อันนั้นดูไม่ออกเลยว่าจริงๆก็คือหวาย
อ๋อนึกว่า
เป็นหวายที่ทำสี
หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นเลียนแบบพลาสติกหรืออะไร
ใช่เหมือนมากครับ เพราะนั้นก็คอนเซปต์อันนี้ก็คือว่าเรียกว่างานนี้เนี่ยผู้ประกอบการกับทุกรายเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้น
ค่ะ
วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็มีดีไซน์มีความเป็นครีเอทีฟ
อ๋อ ค่ะ
ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน คือนอกจากจะเป็น
ค่ะ
stool สำหรับที่นั่งแล้วยังใช้เก็บของได้ด้วย
อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นสตูลเป็นที่นั่งนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ที่คุณกรณ์เปิดมา ใช่ ใช่ครับ
สามารถเก็บของด้านในได้เลยโอ้โห
ถูกต้องใช่แล้วครับ ใช่ครับ
อ่าค่ะ จาก Design Hall เราไปที่ไหนดีคะแฟชั่นดีไหมคะ
เอาเป็นแฟชั่นนะครับ Fashion and Leather นะครับ
ค่ะ
เอากระเป๋าใบนี้จากบริษัท Remaker
อันนี้คือแค่มองก็รู้สึกว่านุ่มมือแล้ว
ใช่ เพราะว่าเขาใช้หนังเก่า
<laughs> อ๋อ
จากแจ็คเก็ตเก่า เสื้อหนังเก่า
เหรอคะ
คอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือว่าใช้ของรีไซเคิล นะครับ
ค่ะ
เมื่อเสื้อมัน out of fashion แล้วอะเอาเอาหนังนั้นนะมาใช้ทำเป็นกระเป๋าใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ เพราะนั้นก็หนังจากเสื้อผ้าเก่าก็ไม่ได้ถูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
สร้างขยะให้กับโลกนะครับ ก็เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับ
ทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่สร้างมูลค่าเพิ่มได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องใช่แล้วครับ
นอกจากเครื่องหนังกระเป๋า
ครับ
มีเสื้อผ้าไหมคะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าจาก The Best Creation
ค่ะ
นะครับคอนเซปต์ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด Fahrenheit เจ็ดสิบเจ็ดองศาฟาเรนไฮต์หรือเท่ากับ
อืม
ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ค่ะ
ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมอุณหภูมิที่สบายๆนะครับ
ค่ะ
ประหยัดพลังงานไปด้วยไปในตัวนะครับ เมื่อใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับ
อืม โอ
เพราะฉะนั้นท่าน้ที่ Work from home นะเอ่อจำเป็นต้องอยู่บ้านหรืออยู่ห้องไม่อยากเปิดแอร์ใส่เสื้อผ้านี้ได้สบายมาก
ค่ะ
อันนั้นเป็นของตกแต่งบ้านนะครับ จากแบรนด์วาสนานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้ไม้ไผ่มาสานนะครับทำเป็นเครื่องแขวนของไทยแต่ว่าเอ่อก็มีการใส่สีนะครับทำสีให้มันสวยงามื
ค่ะ อ ม
มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวัสดุจากธรรมชาติเช่นกันครับ
ค่ะ ส่วนยักษ์
อันนั้นยักษ์เนี่ยเป็นเอ่อมันมาจากคอนเซปต์ของเอ่อคุมาม่งอะนะครับ เป็น character หมีจากเอ่อจังหวัดคุมาโมโตะ บริษัทนี้เนี่ยเขาได้ไอเดียมาจากอันนั้นแหละ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เอ่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นนักสะสม
อืม
Bearbrick ทั้งหลายแหล่นะครับเอ่อถ้ามีของต่างประเทศแล้วลองมีของไทยด้วยนะครับเอ่อจะได้ครบคอลเลกชันครับ
อืม คิดว่าต่างชาติก็น่าจะชอบด้วยเห็นแล้วอยากจะสะสม
แน่นอนครับ
งั้นมองเห็นกระเป๋าเดินทางค่ะคุณชพลคะ
ครับผมครับ
มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจสำหรับกระเป๋าใบนี้บ้างคะ
ก็อยากจะแนะนำมันนะครับ กระเป๋าเดินทางของประเทศไทยผลิตได้มีคุณภาพมาก
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นอันนี้จากบริษัท Blue Light นะครับ ดูดิครับ คือเป็นสี่ล้อ
อา หมุนได
สบายมากไม่ต้องใช้ของเมืองนอก
้
ไม่ต้องใช้แบรนด์เมืองนอกเลย ใช้ของไทยนะครับเบา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฟังก์ชันก็สามารถเปิดข้างหน้าได้ด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นความภูมิใจหนึ่งนะครับของคนไทยนะครับที่สามารถผลิตเอ่อกระเป๋าเดินทางได้เอ่ออย่างมีคุณภาพ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็สะดวกมากเลยเบาด้วย
สุดท้ายค่ะ เรามาดูชิ้นใหญ่ด้านหลังกรสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรคะ โคมไฟหรือเปล่าคะ
โคมไฟครับ
สวยมาก
จากบริษัท Anglo World นี่ทำมาจากหวายเช่นกันนะนะครับ
โอ้ จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
คอนเซปต์ก็เป็น Double Orbit ครับเอ่อไฟที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นไฟ
ค่ะ
แอล อี ดี คือบริษัทนี้เขาก็คิดคอนเซปต์ของเรื่องของ
ค่ะ
sustainability เช่นกันนะครับ วัสดุที่ใช้คงทนก็ใช้งานได้นาน
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ sustainability อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืมเป็นดีไซน์ที่ดูเก๋มากๆเลย
ครับ ครับผม
วางตรงไหนของมุมบ้านก็คือสวยไปหมดเลยนะคะ
ครับครับ
โอ้ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเห็นแล้วอยากจะมางานนี้มากๆเลยนะคะ The Marche by Style Bangkok อยากจะให้คุณชพลเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมมาสนับสนุนเอ่อผู้ส่งออกสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทยจากงาน Style Bangkok กันนะครับ ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบ ตุลาคมนี้นะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ
อืม และสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าเดินทางมาไม่สะดวกที่จะไปที่งาน The Marche by Style Bangkok นะคะทางงานเองมีช่องทางไหนทางออนไลน์ที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะดูไลฟ์สดๆ
ครั บ ครับ
หรือว่าได้ติดตามสินค้าต่างๆที่สวยงามในงานได้บ้างคะ
ได้ครับ ก็เอ่อเรามีการไลฟ์นะครับเอ่อแล้วก็โพสต์ information ต่างๆของงานนะครับ ขึ้นไปบน
ค่ะ
Facebook ของงานคือ Style Bangkok Fair นะครับ เอ่อ ซึ่งเข้าไปชมได้ครับ แล้วก็มี เอ่อ เว็บไซต์ เอ่อ style bangkok fair dot com ด้วยเช่นกันนะครับ สองช่องทาง
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
ผม
ไปเที่ยวกันได้ที่งาน The Marche by Style Bangkok หกถึงสิบ ตุลาคมที่ Central World นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชัพพลโรจนเสนค่ะ นักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ยินดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Talk Today พบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ก่อนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ